สวัสดีครับเทรดเดอร์ทั้งหลายนะครับเทรดเดอร์ทองคำทั้งหลายนะครับ ก็วันนี้นะครับทำคลิปสั้นๆนะครับ มาแชร์ระบบเทรดที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็จะเป็นกราฟเปล่าๆแบบนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมนำมาใช้ในการ ไว้ดูนะครับ ที่จะเล่นสวนเทรนนะครับ ผมจะเป็นสายสั้นสวนเทรนสำหรับทองคำ300 ถึง 500 จุด หรืออาจจะถือยาวได้แล้วแต่นะครับ ก็ จะ ใช้ MACD นะครับ ค่านี่เลยนะครับ ค่า 12 26 1 นะครับ ตั้งค่าตามนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นลูกนะครับ เป็นลูก เป็นลูกได้ชัดเจนนะครับ เอาไว้ดูนะครับ ก็ MACD นะครับ ก็คือ เป็น indicator ตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้ดูนะครับ moving นะครับ average convergence divergence ก็คือการไว้ดูในเรื่องของการ กลับตัวนะครับของ ราคานะครับว่ามีแนวโน้มมันเป็น oscillator ตัวหนึ่งนะครับ ที่จะเอามา เช็คราคาของ เช็ค ในเรื่องของ volume หรือในส่วนของราคาที่มันจะไปต่อหรือไม่ไปต่ออะไรพวกนี้นะครับ ก็ ใครที่อยากจะมีความรู้พวกนี้นะครับ ก็ไปศึกษาในอินเทอร์เน็ตนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ MACD นะครับคืออะไรอะไรเงี้ยครับ MACD บางคนก็เอาไว้ใช้ดูเทรนนะครับ ถ้ามันอยู่ฝั่งเหนือข้างบนนะครับ เหนือเนี่ยเขาเรียกว่าเหนือศูนย์ขึ้นไปเนี่ย ก็อาจจะเลือกที่จะเล่นฝั่ง buy อย่างเดียว ถ้าจะเล่นขา sell ก็อาจจะดู ฝั่งลบลงมาก็จะเลือกเล่น sell อย่างเดียว อันนี้ก็คือเอาไว้ดูเทรนนะครับ ก็บางท่านก็ใช้อยู่นะครับ ส่วนระบบที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือเป็นการเอามาใช้ในเรื่องมองในเรื่องของการ divergence นะครับ divergence คืออะไร divergence เป็นยังไงนะครับ divergence ก็คือว่านะครับ ขออธิบายคำว่า divergence ก่อนนะครับว่า divergence มันคืออะไร divergence คร่าวๆเนี่ยครับมันก็คือ นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายแป๊บหนึ่ง divergence ก็คือนะครับ มันเป็นพฤติกรรมราคานะครับ พฤติกรรมราคาที่นะครับ เขาเรียกว่า เมื่อราคาเนี่ย เมื่อราคาเดี๋ยวนะครับ เมื่อราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยครับ สูงไปเรื่อยๆ ถูกต้องไหมครับ ทีนี้ ลูกคลื่นของตัวนี้นะครับ ลูกคลื่นของ MACD เนี่ย ลูกนี้นะครับ reference 1นะครับ มัน ไม่ขึ้นสูงตามนะครับ มันลงมาเรื่อยๆ แต่ทำไมราคามันขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นก็2เนี่ย มันขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะ ทีนี้ เราสามารถที่จะ เช็คได้ว่าการขึ้นของมันเนี่ยเป็นการขึ้นเพื่อที่จะลงนะครับ ขึ้นเพื่อที่จะลงต่อนะครับไอ้ไม่ใช่ ขึ้นเพื่อที่จะกลับตัว มันเป็นการสวนกันนะครับ ซึ่งเป็นการ divergence และเริ่ม divergence แล้ว ทีนี้ divergence ก็พอจะมองออกเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่ง ฝึกมองรูปคลื่นนะครับว่าการ divergence เป็นยังไงนะครับ แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ราคาขึ้นไปนะครับ แต่ว่า MACD ต่ำลงนะครับ นี่ครับ ลูกคลื่นนี้ส่วนลูกคลื่นนี้นะครับ สูง นะครับ พอจะนึกภาพออกเนาะนี่คือการ divergence ทีนี้เวลามัน divergence เนี่ย ถ้าราคามันพุ่งไปถึงตรงนี้นะครับ บางคนนะครับเห็นแท่งเขียวมาตันมาเลยนะครับ ก็อาจจะ buy นะครับ ทีนี้เราก็เฝ้าระวังว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ ห้าม buy นะครับ ต้องหาจุดเข้าด้วยการ sell นะครับ sell นะครับดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ปึ๊บ แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ ตัวอย่างนี้ นี่ครับ นะครับ เสมอกันนะครับ แต่ว่า MACD เนี่ยต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นแท่งแดงลงมาอย่างนี้นะครับอย่าเพิ่งเข้านะครับ บางคนนี่ เห็นแท่งกลืนกินหรือเห็นแท่งอะไรก็ตามที่มันแดงมาเนี่ยครับ ก็อาจจะ sell ตามนะครับ เพราะฉะนั้น ให้เช็คตรงนี้ด้วยนะครับ ว่า MACD มันต่ำลงนะครับ อย่านะครับ อย่าเข้านะครับ เพราะว่า คุณจะโดนแท่งเขียวนี้จัดการพิฆาตนะครับ ก็เห็นไหมครับ นี่ก็คือการ ดู MACD ง่ายๆนะครับ ที่เราจะมาใช้ในระบบกันนะครับ โอเค พอจะรู้เรื่องนะครับ พอจะเห็นภาพเนาะว่า MACD เป็นแบบนี้ ไม่ควรเข้านะครับ ไม่ควรเข้าไม่ควรเล่นนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ ฝึกดูนะครับ ฝึกดูเยอะๆนะครับ ฝึกดูเยอะๆแล้วก็ส่งภาพมาก็ได้เดี๋ยวผมจะช่วยดูนะครับ MACD กลับตัวแบบนี้ได้ไหมอะไรได้ไหมนะครับ ก็ให้เรา มันป้องกันการเข้าออเดอร์ที่เขาเรียกว่าการกระชากขึ้นไปของราคาแล้วทำให้เราตามนะครับทำให้เราตามอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ คือเห็นแท่งเขียวนี้ไหมครับ ผมเชื่อมั่นว่าหลายๆคน อาจจะเป็น หลายท่านเลยแหละครับ อาจจะกระโดดเข้าแท่งนี้นะครับ เพื่อจะ buy นะครับ เพื่อจะ buy แต่ ถ้าคุณรู้นะครับ ถ้าคุณเทรดแล้วคุณไม่รู้เรื่องนี้นะครับ ก็คือ MACD ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปตรงนี้นะครับ ถ้าคุณไม่รู้ตรงนี้คุณ buy คุณตายครับ แต่ถ้าคุณรู้แล้ว เรียนมาแล้วกับคุณกิตมาแล้ว MACD ขึ้นแบบนี้ ราคาพุ่งไปเพื่อให้ทำอะไรครับ ในระบบผมก็คือเมื่อราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ เมื่อราคาพุ่งขึ้นไปในระบบผมนะ เจอแบบนี้นะครับ แท่งเขียวมาแบบนี้ผมให้ sell นะครับ ระบบผมเป็นแบบนี้นะครับ เจอแบบนี้ให้ sell นะครับ เจอแท่งแดงเพิ่มมาอีกให้ sell นะครับ นี่คือระบบ ที่จะสอนต่อไปนะครับ ถ้าเข้าใจคำว่า divergence ตรงนี้แล้วนะครับ คุณก็จะรู้ว่าตรงนี้ มันเป็น divergence ห้าม buy นะครับ ห้าม buy ห้าม buy นะครับ ทีนี้ถ้าเจอ แบบนี้ แบบนี้หาจังหวะ sell นะครับจำไว้โอเคไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขการเข้าแล้วกันนะครับ เราสามารถเทรดได้ทุก time frame นะครับ ทุก time frame มีความสำคัญนะครับ ทุก time frame มีความสำคัญเพราะอะไร เพราะว่า ทุก time frame มันก็คือราคา ถ้า day นะครับ ถ้าเราเทรด day เราก็อาจจะนานๆถึงจะได้นะครับ นานๆเราถึงจะได้ออเดอร์นะครับ แต่ถ้าได้ก็คุ้มนะครับ เพราะว่า เราสามารถที่จะรู้จุด ที่มัน ชัดเจนแน่นอนว่าจุดนี้คือจุดเข้านะครับ ทีนี้จุดเข้านะครับ จุดเข้าจุดโซนนะครับ โซนที่จะเล่นแล้วเราไปเล่นเนี่ย เราจะดูยังไง ผมจะไม่สอน time frame ใหญ่เพราะคือสาย scalper เนี่ย scalping อย่างผมเนี่ยก็ต้องเทรดใน time frame ที่เล็กนะครับ M5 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 M15 M1 นะครับ ที่จะช่วยที่จะทำกำไรนะครับ M5 M15 นะครับ ทีนี้นะครับ เวลาเราจะเลือกโซนที่จะเทรดนะครับ เราทำยังไงก่อนนะครับเราสมมุติว่าเราเห็นราคาอย่างนี้เนาะเราไปดู time frame ที่มันสูงขึ้นเนาะ นะครับ time frame ที่สูงขึ้น เราก็จะเห็น ถ้ามันไม่เห็นเยอะเราก็ซูมดูนะครับ ซูมดูเยอะๆนะครับ แล้วก็ ถ้าใครเรียนมาก็จะรู้ว่าแนวรับแนวต้านเนี่ย พวกปลายไส้พวกนี้ก็เป็นแนวรับแนวต้านที่แข็งได้เหมือนกันนะครับ พวกปลายไส้ที่มันทิ่มลงมาเงี้ยเราก็ให้ระวังด้วยนะครับ ถ้าเราจะ buy เงี้ย เราก็ต้องอย่า buy ตรงแนวไส้ตรงที่มันเป็นแนวต้านนะครับ เราต้องระวังนะครับเพราะแต่ละจุดเนี่ยจะมีด่านที่มัน time frame ย่อยอาจจะมีการ เขาเรียกว่าอะไร มีการเด้งนะครับ ในช่วงนั้นเหมือนกันนะครับ โอเค ถ้าเรา ดู time frame day เราก็มาตีสามารถตีแนวรับแนวต้านไว้ได้นะครับ ว่า แนวรับแนวต้านพวกนี้เป็นแนวรับแนวต้านที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ ถ้ามันมาถึงมันต้องมีการเด้งนะครับ พวกนี้นะครับ แนวรับแนวต้านพวกนี้ เส้นพวกนี้นะครับ ใกล้ๆราคา ที่สำคัญนะครับ โซนที่เราจะเล่นเนี่ย เราต้องรู้จัก ว่าทำไมตรงนี้มันถึงราคามาถึงตรงนี้ได้นะครับ ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่า ราคาทะลุไส้เนี้ยมาเนี่ยมันจะมาที่ตรงนี้ก็คือแนวรับตรงนี้นะครับนี่ครับ ซึ่งมันก็มาจริงนะครับ นะ ก็มาจริงนะครับ ได้ปลายไส้ก็ถือบวกยับเหมือนกัน 2-3 พันจุดนะ ตาม frame day ก็ต่อไปนะครับ ไปดู H4 ที่ตีไว้เนาะ ตีไว้ H1 นะครับ ก็ให้เรา สวิตช์ไปเรื่อยๆไปดู นะครับ เราก็จะเริ่มเห็นอะไรที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็สามารถบวกเข้าไปเป็นแนวรับแนวต้านได้นะครับ อะไรคือแนวรับมันตรงไหนคือแนวต้านตรงนี้นะครับ พวกนี้นี่คือให้แนวทางในการที่จะทำแนวรับแนวต้านนะครับ พวกนี้นะครับ สมมติราคามันลงมาแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าเรา สมมติว่าผมจะพาเทรดในตรงที่ โซนนี้ไปนะครับ ให้ดูโซนนี้ไปนะครับว่า แถวเนี้ย อดีตเนี่ยเราจะใช้ประกอบการตัดสินใจยังไงนะครับ ในการเข้าเทรดสั้นนะครับ ก็โซนนี้เราจะอาจจะไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเช็คกราฟจากนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่งอดีตก็จะมีแนวรับตรงนี้นะครับ แนวต้านตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นต้านเหมือนกันนะครับ เป็นต้าน อันนี้ก็เป็นต้านของอดีตที่เป็นไส้เทียนนะครับ ก็ ทะลุได้ง่ายนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูที่ M5 นะครับ เดี๋ยวผมจะทำไอ้ตัวนี้ไว้ นะครับ ตัวนี้ นะครับ สมมติว่ามันลงมาเนี่ย หลังจากที่มันทุบวันนั้นมันลงมาตรงนี้ นะครับ แล้วมันจะไปไหนต่อ แล้วเราจะเลือก sell หรือ buy ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า พิจารณายังไง นะครับ หลังจากที่ราคามันทุบลงมาที่แนวรับตรงนี้นะครับ เกิด sideway ถูกต้องไหมครับ ถ้า M5 เราจะเห็นกรอบ sideway ที่มันวิ่งไม่เป็นทางไม่เลือกทางเลย ตรงนี้นะครับ sideway เราสามารถเทรดได้นะครับ มีเทคนิค sideway เทรดนะครับ เทรด sideway เทรดยังไงนะครับ บางคนบอกว่าเอ้ย sideway นอนนะครับ ไม่ใช่ครับ sideway เราก็เทรดได้นะครับ sideway เทรดได้ sideway ก็เทรดในรูปแบบของ sideway นะครับ sideway ก็เทรดได้นะครับ ซึ่งให้เราเข้าไปดูสวิงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวต้านนะครับ เนี่ยแนวต้าน นี่ก็ถือว่าเป็นแนวต้าน นะครับ สวิงนะครับ สวิงที่มันลงมานะครับ มันก็เริ่มเป็นแบบนี้ถูกต้องไหมครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ทะลุไปนะครับ ทีนี้ เรามาดูว่า ส่วนใหญ่นะครับ เราจะหลงว่า เมื่อราคามันลงมาตรงนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวนะครับ ไปไหนละM1 มันจะ ยุ่งเหยิงหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ย นะครับปึ๊บ เนี่ย ทำไมมันถึงตรงนี้มันถึงร่วงลงมาแล้วถึงตรงนี้ทำไมมันเพิ่มไปนะครับ มันมีนัยยะของมันอยู่นะครับ เพราะว่า เวลาเทรดทองคำเวลามันลงมาเยอะๆเนี่ย มันจะไม่เลือกทางไปทางใดทางหนึ่งหรอกครับ เพราะนั้นถ้าเราจะเทรดขึ้นเทรดลงแบบนี้ sideway นะครับ ให้เรา ดูสวิงนะครับ สวิงของมันก็คือ1ขึ้นไปนะครับ แล้วราคามันลงมาตรงนี้นะครับ เนี่ย คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เวลาเราเล่นเนี่ย โซนที่เราจะเล่น buy คือโซน ใกล้ๆกับ อะไรครับใกล้ๆกับแนวรับนะครับ ส่วนจุดที่เราจะออกก็คือใกล้ๆกับแนวต้านนะครับ โซนนี้คือโซน หาจุด buy นะครับโซน ออกนะครับแล้วก็หาจุด sell ลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวใหม่นะครับแนวใหม่ นะครับเพื่อที่เราจะทำการ buy ขึ้นไปนะครับ ดูสวิงไปเรื่อยๆนะครับ buy ขึ้นไปไปถึงตรงนี้นะครับมีจังหวะมีแท่งเทียนลงมาก็ sell ลงมานะครับ แล้วเราก็มาพิจารณาตรงนี้อีกนะครับตรงนี้อีกนะครับ เพื่อที่จะ หาจุดเล่นในโซนนี้นะครับในโซนนี้นะครับ นะ ต่อนะครับ ก็ เห็นสวิงนี้แล้วมันลงมาแล้วก็หาจังหวะ buy ขึ้นไปนะครับ buy แถวเนี้ยมันก็จะมีรูปแบบในการให้เราเทรดเพราะอะไร เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันเทียบกับ MACD นะครับ เปิดขึ้นไป buy แล้วก็ไปออกแถวเนี้ยครับแถวโซน high เกือบเขาเรียกว่าเกือบ 80% ของสวิงตรงนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ออกซะนะกำไรแล้วก็ออกเสร็จแล้วเราก็ หาจังหวะ sell ตรงนี้ stop loss เหนือตรงนี้ไว้ถ้าเรา buy ตรงนี้ stop loss ต่ำกว่านี้นะครับถ้าเรา sell sideway นะครับถ้าเรา sell sideway นะครับ ถ้ามันไม่ทะลุขึ้นไปแล้วย่อกลับมาเราห้าม buy นะครับ ความเสี่ยงของเราคือ sell ตรงนี้ stop loss ตรงนี้แล้วก็ลงมา buy ตรงนี้ stop loss ต่ำกว่า low นี้นะครับแล้วก็ buy ขึ้นไปนะครับนี่คือ sideway ถ้าเราทำแบบนี้เราก็จะได้ตังค์นะครับ เราได้2ครั้งนะครับเราได้2ครั้งไป พอมาถึงตรงนี้เราก็ต้องมาพิจารณาอีกทีว่า โซนเนี้ยมันมีแท่งแดงถ้าเรา sell เรา stop loss ตรงนี้ เราก็อาจจะแพ้ไปครั้งหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ ตลาดมันเริ่มจะ มีการอะไรครับเบรกกรอบสามเหลี่ยมนี้ไปแล้วก็เริ่มขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมานะครับมีการย่อลงมาเพื่อที่จะทำเทรนต่อไปนะครับเพราะนั้นเมื่อมันย่อลงมานะครับเมื่อมันมีการย่อลงมาเบรกนะเดี๋ยวผมทำตัวนี้ให้ดู ทำไมมันถึงจะเปลี่ยนเทรนนะครับ เราดูแค่ M1 เราก็รู้แล้วว่ามันจะก่อเทรนถูกต้องไหมครับเนี่ย เราเทรดในกรอบเมื่อกี้2รอบอาจจะแพ้1ตอนที่มันเบรกขึ้นไปนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ นะ พอมันเบรกขึ้นไปพอเรา sell ตรงนี้เราลงมันไม่ลงมาเหมือนเดิมมันพุ่งไปกิน stop loss เราหมายความว่ามันเบรกตรงนี้เพื่อที่จะไปตรงไหนครับ เนี่ยครับไปก็ไป high นี้นะครับ มาไป high นี้นะครับเราก็รอดูว่ามันเบรกกรอบทะลุนี้แล้วมันจะลงมายังไงนะครับเสร็จแล้วเราก็ตี trend line ไล่ตามนะครับตี trend line ไล่ตามว่า มันจะเป็นเทรนได้ไหมนะครับเป็นเทรนได้ไหม เนี่ยเบรกไปนี้แล้วมันก็จะเริ่มสร้างเทรนของมันแล้วนะครับ1 2 3ถ้ามันเบรกอันนี้ลงมา มันถึงจะทำแบบนี้นะครับ ถ้าเบรกนี้ลงมามันถึงจะทำแบบนี้ลงมานะครับลงแต่ถ้ามันไม่เบรกนั่นหมายความว่าเราเน้น buy อย่างเดียว นะครับหาจังหวะ buy ขึ้นไปนะครับ buy ขึ้นไปนะครับ buy ขึ้นไป นะครับซึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเทรน นะครับ นี่คือการวิเคราะห์ว่าเราจะเล่น buy หรือเล่น sell นะครับซึ่ง buy ตรงไหนครับ buy ตรงไหนเราก็เน้นที่สวิงนะครับจุด buy ของเราก็คือนะครับเห็นสวิงตรงนี้นะครับเวลามันลงมาแถวเนี้ย เราอย่า sell ตามถ้ามันลงมาแถวสวิงตรงเนี้ยเนี่ยสวิงเล็กๆมันขึ้นไปเนี่ย ถ้ามันขึ้นไปตรงเนี้ยเราก็อย่าเพิ่งเราห้าม buy ตามนะครับห้าม buy จุด buy ก็คือจุดล่างนะครับจุด sell คือข้างบน ถ้าเรามองว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นเราก็อย่า sell สวนถ้า รับความเสี่ยงไม่ได้เราก็ต้องมารอ buy เอานะครับ buy ตรงนี้ stop loss ตรงนี้ขึ้นไปลงมาไม่สามารถผ่านตรงนี้ได้เราก็ buy ขึ้นไปนะครับ stop loss ตรงนี้ buy ขึ้นไปนะครับ ซึ่งเราก็จะมีโอกาสชนะเยอะนะครับเพราะว่าเวลามันชน trend line แล้วมีแท่งกลืนกินแถวเนี้ยก็สามารถที่จะ buy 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 นะครับมันไม่ใช่อะไรเลย เรารู้ว่า trend line ตรงนี้มันลงมาแล้วก็เน้น buy buy ขึ้นไปนะครับเห็นไหมก็ขึ้นไป เยอะมากเลยนะครับ เราวิเคราะห์ตลาดแบบนี้นะครับ เราห้าม buy แถวคือ เราห้าม buy แท่งนี้นะครับเนี่ยเราห้าม buy แท่งนี้นะครับเราต้องรอให้มันย่อลงมาก่อนนะครับมาอยู่แถวโซนที่ trend line ด้วยแล้วก็อะไรด้วยนะ เป็น sideway แถวนี้มีแท่ง move แล้วก็ buy ขึ้นไปย่อกลับมานะครับ buy พวกเนี้ยนะครับ เราห้าม buy แท่งเขียวนะครับเราต้องรอให้มันลงมาเพราะทุกแท่งเขียวที่ขึ้นไปเนี่ยเป็นแท่งอันตรายนะครับ มันไม่ขึ้นไปเลยหรอก ไม่ได้ของก็ช่างนะครับให้มันลงมาก่อนมาทำอะไรแถวๆนี้แล้วค่อย buy ขึ้นไปจะปลอดภัย เพราะเราจะได้ SL แถวนี้ถ้าเรา buy ตรงนี้ SL แถวนี้มันไกลมากมันก็ลากเราไกลนะครับเผื่อเรามาช้อนซื้อตรงนี้ช้อนซื้อตรงนี้เผื่อมันไม่ขึ้นล่ะ เผื่อมันลงมา stop loss เราล่ะเราก็เสียหายแต่ทีนี้ถ้ามันขึ้นไปแบบนี้เรารอ ลงมาตรงนี้เราซื้อแล้วเรา stop loss ไว้ตรงนี้ ขึ้นไปไม้บวกแล้วมันไม่ลงมาที่เดิมหรอกครับถ้ามันจะไปนะ ไม้ตรงนี้คุณห้าม cut คุณก็ถือไปมันย่อลงมามีทำแท่งเทียนขึ้นไปคุณก็ buy เพิ่มอีกไม้ที่คุณบวกคุณ buy ขึ้นไปได้มันก็บวกขึ้นไปไม่ใช่ ติดลบแล้วคุณ buy ขึ้นไปมันไอ้ติดลบ ติดลบแล้วคุณมาติดลบแล้วมา buy buy แล้วมันสถานการณ์ก็จะแย่ขึ้นนะครับเราก็จะเกิดอาการหัวร้อนนะครับ ก็จะเสียอารมณ์ไปนะครับการเทรดก็ไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้คือเทคนิคคร่าวๆนะครับในการเข้า จุดเข้าของผมมันก็จะเป็นโซนที่ เขาเรียกว่าผมไม่อยากให้เรียกว่า Fibo โซนนู้นโซนนี้หรอกครับแต่ว่าให้รู้สวิงนะครับสวิงในแต่ละสวิงเนี่ยนะครับว่า มันวิ่งขึ้นไปถึงโซนนี่คือ high นี่คือ low ของสวิงถ้าราคามันพุ่งขึ้นไปมาถึงตรงเนี้ยแล้วมีเขียวขึ้นไปคุณห้าม buy ตามจุด buy ของเขาก็คือคุณต้องรอให้มันลงมาแถวนี้ ค่อย buy นะครับโซนเนี้ยเป็นโซนอันตรายห้าม buy นะครับ buy ได้ก็ต่อเมื่อมันทะลุขึ้นไปแล้วมันย่อขึ้นมา นี่ถึงจะ buy ได้ แต่ถ้าคุณ buy แต่แถวเนี้ยเนี่ยไม่ทะลุ high ขึ้นไปแล้วมันอยู่โซนเนี้ยเนี่ยคุณห้าม buy คุณต้องหาจังหวะ sell นะครับ เนี่ยนี่คือ high บางคนไม่เข้าใจคำว่าสวิงนะครับสวิงก็คือแบบนี้นะครับสวิงเนี่ยคือสวิงนะครับ ให้เรามาดูนะครับ ดูว่า สมมติว่าสวิงเนี่ย นี่คือหนึ่งสวิงสมมติว่าคุณได้ราคาตรงนี้มาแล้วเนี่ยราคาตรงนี้มาแล้ว คุณต้องดูว่าถ้ามันราคาขึ้นไปเนี่ย แถวเนี้ย ห้าม buy นะครับ ห้าม buy ตามนะครับ ต้องหาจังหวะ sell นะครับ จุด buy ก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้เนี่ยจุดที่มันอยู่แถวนี้นี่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 นะครับ เพราะนั้นเวลาเราจะเข้า buy ก็ต้องเข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงนี้ วิเคราะห์แท่งเทียนกลืนกินอะไรก็ต้องวิเคราะห์ กลืนกินก็ต้องวิเคราะห์บริเวณนี้นะครับวิเคราะห์บริเวณนี้นะครับ นะครับ ง่ายๆนะครับ จุดเข้าก็คือโซน เกือบ low ของสวิงแถวนี้นะครับ ถ้าจะ buy จะ sell ต้องเข้าบริเวณ เกือบที่จะ high ของตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะ ไม่ต้อง Fibo อะไรหรอกครับ ราคามาถึงตรงเนี้ย หาจังหวะ sell ราคามาถึงตรงเนี้ยให้หาจังหวะ buy แค่นั้นครับ คุณไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ ผมที่ผมทำเป็น Fibo ให้ดูมันคือต้องเรียนเพิ่มหรืออะไรเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าเอาง่ายๆก็คือหาสวิงให้เจอ หาสวิงให้เจอแล้วก็เนี่ย มาถึงตรงเนี้ยคุณจะ sell ไหมอ่ะมันอยู่แถวเนี้ย ต้องหาจังหวะ buy ขึ้นไปนะครับ แล้วราคามันอันนี้ถือว่าเป็นสวิงหนึ่ง พอมันพุ่งราคามาตรงนี้คุณห้าม buy คุณต้องหาจังหวะ sell เพราะมันอยู่ใกล้แนวรับแนวต้าน buy ขึ้นไป buy ขึ้นไปนะครับ มันจะลงเพราะอะไร เพราะมันติดแนวต่างๆอยู่พวกเนี้ยเนี่ย นี่ก็ high swing ขึ้นไป ติดอะไรล่ะ high มันอยู่แถวในของ high เนี่ยพวกเนี้ยสำคัญนะครับ ให้ไล่ไปแกะดู สังเกตแล้วจะเจอจุดที่ใช่ของตัวเองแหละครับ เนี่ยนี่ก็เป็นสวิง เนี่ยต่อให้มันขึ้นไปสวิงเนี้ยมันก็ไม่ทะลุสวิงนี้หรอกแล้วก็แก้เกมได้นะครับ มันเป็นเทรนขาลง พุ่งไปเนี่ยคุณไป buy เนี่ยคุณก็ต้องทำใจเผื่อมันลงมายาว แต่ถ้ามันพุ่งขึ้นไปต่อ คุณก็สามารถที่จะ sell แถวนี้ได้เพราะมันมีแนวนี้อยู่นะครับ เนี่ยสวิงเนี่ยมันมีแนวนี้อยู่ ถ้าราคามันขึ้นไปเนี่ยด่านแรกเนี่ย sell ลงมาไม่ได้ คุณก็ต้องมาดูตรงนี้เพื่อจะ sell ต่อ นะ เก็บบวกแล้วก็เก็บนะครับ นะ แต่ถ้าโชคดีถือได้ก็ถือยาว อันนี้เพราะว่าเราดูมองเทรนลงแล้วนะครับ พวกนี้นะครับสำคัญให้ดูเวลาจะเข้าไม้นะครับ นี้ผมก็ไว้แค่นี้นะครับ เอาให้พวกเราทุกคนนะครับจำไว้นะครับว่าเวลาจะเล่นนะครับ ให้เราดูไอ้พวกนี้นะครับ ว่า โซนเนี้ยไม่ใช่ว่าเราจะ sell นะครับโซนเนี้ยไม่ใช่ว่าเราจะ buy นะครับให้เราหาจังหวะ sell นะครับ ดู swing high แต่ละสวิงนะครับนะก็ขอฝากไว้แค่นี้แหละครับวิธีการเทรดขอบคุณครับ